ถึง ฆ่าบอสจากโลกหนึ่งถึงโลกสอง มาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่า วะ
ไปดูกันเลย
เดี๋ยวนะโลกอะไรนะโลกสองใช่ไหมวะโลกสามเว้ย มาดูกันเลย
ไป
ไปละ เอาคนละหมัดเลยหนึ่งสอง
บอลลิง
สาม
ได้
อ้าว
ไปบอสบากี้กัน
ไปเราจำทางได้อยู่เดินตรงไปเลย
ไม่ต้อง วับไปเลยกว่า มันไกล
ลืมไปว่าฉันมีหมดประตูนี่นะ <laughs> ว้าว
ไปกันเลย
<laughs>
รีบไปหน่อย อันนี้ไม่ใช่ ขออภัยผิด ฉันก็ลืมเหมือนกัน
เราไม่ได้มาโลกหนึ่งนานแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เสียงแม่งจะตายแล้วเหรอ
เกาะนี้ใช่ อ๋ออันนี้ไม่ใช่งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ต้องใช้ผลประตูหรอก มันไปทางไหนล่ะ
ไม่รู้
โอ้ยฉันเจอผลปีศาจเกิด
ไม่รู้ ยังไงนั้นอยู่ที่เกาะอะไร
เกาะน้ำแข็ง
มันคือผลอะไรมันคือผลอะไร
เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ
กูมาอยู่ที่เกาะคุก แล้วผมโดนเกือบแล้ว แต่ เกาะคุกจะกลายเป็นบอสตัวต่อไป มันเขี้ยวอ่ะ
เราเห็นผลพระเกิด ดูนะทุกคน
เหี้ยผลพระเกิด
เราเจอผลพระเกิด เราต้อง
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนแป๊บนึงนะก่อนน้ำแข็งคือเกาะอะไรอะ ใช่ แค่นี้ฉันมาถึงแล้วอ่ะ ไงวะ
นั่นไงผลพระ อยู่ในไหนน่ะ อยู่ในนี้ใช่หรือเปล่า
ว่านี่ไงผลพระที่ เราเลือก
ที่เราเจอดูวางให้ดูนะ เนี่ยวางได้จริงด้วย
ขโมยขโมย
โอเคฉันเก็บก่อนนะ
ฮะ
ฉันเก็บก่อนนะ
โอเค
โอเค ไปเราไปตีบอสบากี้กัน
เก็บเลย มึงเด็กไหนวะ
อ่ะเราไปตีบอสบากี้กันเลย
จำทางไม่ได้
บอสบากี้คือ ตัวนี้ ได้แล้วไปตีบอสบากี้ก่อน เนี่ยแบ่งกันตีนะโอเคไหมฉันตีก่อน พอฉันไม่ได้ โอเค ไปก่อนนั้นต่อ
เรียบร้อย
ไปเกาะนั้นต่อโอเคไหม
ก็
เกาะน้ำแข็งนะ
ไม่ใช่เกาะทะเลทรายเกาะทะเลทราย
เกาะทะเลทรายอะไรมันไม่มีบอส คือเกาะนี่ไง
ลืม นี่ไงเรามาแล้ว มา
โอเคเราไปตีบอสกันเลย มันคือบอสเยตินั่นไงล่ะ
เราไป เยติ easy easy
ฉันขอตีก่อนนะ
ตีแค่ครั้งเดียวนะ
โอเคฉันตีแล้วนาย ตีเลย
ว้าวว้าวว้าว
เอามันมาตีฉัน
ไอ้ลูกอุ้ย
ได้ไหมโอเค
ไอ้
เราไปเกาะ ตรงนี้กันต่อ
ไปเกาะไปแมวแมวแมวเราเลย
ไม่ใช่ เกาะตรงนี้ไงล่ะ
มารีฟอร์ด
ใช่แล้ว
มีคนอยู่ไหมจ้า
โอเคบอสเดี๋ยวฉันขอ
นอนแห่น้องแอ
ฉันตีก่อนนะ โอเคตีแล้วนายตีเลย ต่อไปก็ไปบอสอะไรนะ
มึงทำให้กูไม่โดน
ต่อไปก็บอสอะไร อ๋อบอส
ลาวาไงล่ะ
โอเคเราไปตีกัน
ว่าเราไปกีอาคายตู่กัน อาคายตู่
ฉันขอตีก่อนเหมือนเดิม
ตูม
ไปแล้วฉันก็ตีอีกครั้งหนึ่ง นายตีเลย
เราคอมโบมันดีกว่าเพราะไอ้บอสตัวนี้มันจะเหนือพลังแล้ว
ตี
พลังมันจะเหลือกว่าเราแล้วไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมันไล่กาด
ตีสิ
ครั้งสุดท้ายฉันขอให้แกมึนหัวครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ
โอเคตายแล้วเราไปเกาะอะไรต่อนะเกาะ
ใต้น้ำ
ใต้น้ำ
แต่มีไหม
เกาะใต้น้ำคือเกาะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เรายังไม่ไป
เกาะ
เฮ้ยอันนี้เหรอคือแล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยอีกแล้ว
เกาะใต้น้ำคือเกาะอะไรนะ ไม่ อ๋อลืมตี เกาะคุก
หมาเราลืมตีอะไรเกาะอะไรวะ
เราลืมตีเกาะคุกกันทุกคน ขอโทษด้วยนะทุกคน
มา
เราลืมตีเกาะคุกเกาะคุกไปทางไหนนะ
อันนี้
อันนี้ไม่ใช่ เอาใหม่นะเกาะคุกเกาะคุกอะไร
แค่โลกหนึ่งก็วุ่นวายละ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
โลกสอง
ไม่ใช่
เราคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ เพราะเราตามหาอะไรไม่เจอเลยใช่ไหม ล่ะ
ใช่แล้วว่าใช่เพราะเราไม่อยู่โลกหนึ่งนานแล้ว
ดังนั้น
ทำการปิดคลิป
แล้ว
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
ถ้าไม่อยากดูคลิปนี้ต่อไป เตรียมตัวดู part 2ได้เลย ว้าวอะ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
เรามาปิดด้วยกัน
เรามาปิดยืนตรงลาวากันเถอะ
bye bye กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วล่ะ
ถ้าไม่พลาดคลิปต่อไป อย่าลืม
อย่าลืม
ไปด้วย เอ๊ะทำไมตายยากวะ เอ๊ะ
โอเคทำการปิดคลิป